สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะมีข่าวหลุดออกมาบอกค่ะ เป็นข่าวดีทีเดียวนะคะทุกคนเป็น map NARS Color Quest ค่ะกำลังจะกลับมาเร็วๆนี้นะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ จนถึงเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ โดยทาง Twitter นะคะเขาได้มีการแจ้งค่ะ เป็น Twitter Twitter นี้เลยนะคะว่าไอเทมทั้งหมดเนี่ยเป็นไอเทมนะคะที่กำลังจะมาเร็วๆนี้ค่ะ แต่ถามว่าไอเทมเหล่านี้เนี่ยฟรีหรือเปล่าทุกคน เมื่ออ่านจาก Twitter เราเนี่ยที่เป็นข่าวหลุดนะคะเขาก็ไม่ได้มีการแจ้งนะว่าจะเป็นของฟรีหรือเปล่าค่ะ แต่ทาง map นี้เนี่ยที่ผ่านมานะคะ ในปีที่แล้วเนี่ยเขาได้มีการแจกของฟรีไว้เยอะมากๆเลยนะทุกคน ยังไงก็ต้องรอติดตามนะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปทั้งหมดนะคะที่เราเนี่ยได้เคยสอนรับของฟรีนะคะในปีที่แล้วค่ะ ซึ่งมาจาก map NARS Color Quest นั่นเองค่ะทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าไอเทมเหล่านี้นะคะเป็นของฟรีเนี่ยแล้วนำมาให้รับกันได้แล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำคลิปให้ดูกันนะ ยังไงเนี่ยก็รอติดตามกันไว้ด้วยนะคะทุกคนอย่าลืมกดติดตามนะคะแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ และนอกจากนี้ค่ะทุกคนก็มีข่าวดีสดๆร้อนๆเลยค่ะ แนะนำค่ะทุกคนว่าให้มาดูคลิปนี้ได้เลยนะ จะเป็นเกี่ยวกับกิจกรรมนะคะแจก Robux ฟรีค่ะจำนวน หนึ่งร้อย Robux นะคะ ซึ่งทาง Roblox เนี่ยเขาได้ co กับ Microsoft ค่ะ เป็น Robux แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็มีไอเทมฟรีมาให้ด้วยค่ะ เป็นปีกนะคะ ตามที่ทุกคนเห็นในภาพเลยค่ะ ปีกเรืองแสงนะคะ มี aura effect ค่ะ เป็นสีม่วงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากดูคลิปนะคะ สามารถเข้ามาดูในช่องของเราได้นะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะแปะลิงก์คลิปนี้นะคะไว้ใต้คลิปเช่นกันค่ะ อย่าลืมเข้ามาดูกันนะ เป็นข่าวดีทุกคนห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็มีข่าวดีมาอัปเดตเพียงเท่านี้นะ ยังไงนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรดีมาบอกอีกเนี่ยเดี๋ยวเรานะคะ จะมาแชร์ทุกคนฟังกันนะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ